เริ่มมาอย่างแรกเลยเราไป setting เมาส์ใน Windows แล้วก็ไปติ๊ก enhance อันนี้ออก ส่วนต่อมาใครที่มี USB port 3.0 ก็เอาเมาส์ไปเสียบช่องนั้น เอาคีย์บอร์ดไปเสียบด้วยก็ได้ เพราะอย่างน้อยมันไวกว่า 2.0 แน่นอน ส่วนต่อไปจะเป็นการตั้งค่าในซอฟต์แวร์ของเมาส์แล้ว เมาส์ใครไม่มีซอฟต์แวร์ก็ทำใจ เจอจะมาตั้งค่าให้เป็น debounce time ตั้งต่ำสุด ส่วน polling rate เนี่ยตั้ง 1,000 ใครมีมากกว่า 1,000 เป็น 2,000 4,000 8,000 ก็ไปลองตั้งดู เพราะยิ่งเยอะเนี่ย มันจะยิ่งกิน CPU มาก ส่วน lod มาตั้งเป็น 2 จากนั้นก็ apply ส่วนต่อไปเป็น Regedit ก็ไฟล์ในดิสเข้ามาที่อันนี้ก็จะมีไฟล์ที่เป็นค่า default ที่ใช้แล้วไม่เหมือนเดิมก็มากด ส่วนอันนี้เป็นไอเลขอันนี้คือว่า display scale เนี่ย ใครที่มี 2 จอแล้วแต่ละจอสเกลไม่เท่ากันให้มาเลือกจอหลักอย่างจอหลักผมมีสเกล100 ผมก็จะมาเลือกอันนี้ 100 เบิ้ลคลิก yes แล้วก็ recom ส่วนใครที่ไม่สะใจเนี่ยอยากให้ไวกว่าเดิมช่องผมมีเพียบเลยโอ้โหแต่ละคลิปนี่สุดๆทั้งนั้น ไปลองไล่กันดูมีเยอะ